รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดอุ่นเวฟค่ะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะจะมีน้ำหนักนะคะพี่แล้วก็เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆแล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยจะบอกว่าเซ็ตนี้พี่คุ้มมากๆใส่คุ้มๆยาวๆเลยค่ะเป็นเซ็ตผ้ายืดอุ่นเวฟนะผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ต้องรีดด้วยนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนงานป้ายอย่างดีนะพี่เสื้อเขาเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ตรงลูกไม้ตรงนี้นะคะพี่ เกรดขายส่งผ้าดีมากๆเลยแล้วมีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีลูกไม้เนื้อหนาแบบนี้นะคะพี่แขนนะพี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้แขนของเขาจะใส่สบายนะคะส่วนด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเสื้อจะเป็นแบบนี้จะเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะด้านหลังนะคะพี่ผ้าของเขาจะไม่มีซับในนะคะพี่เสื้อไอเซ็ตเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆส่วนด้านหน้าจะแต่งลูกไม้ให้แบบนี้แล้วก็มีซับในตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีพี่กระดุมตรงนี้เป็นกระดุมมุกสีเดียวกับตัวลูกไม้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยบอกเลยว่าเซ็ตนี้พี่คุ้มมากๆค่ะเสื้ออกหน้าผ้านะคะพี่50นิ้วความยาวเสื้อ29นิ้วนะคะพี่ทรงสวยๆเลยค่ะเป็น free size นะมีไซส์เดียวนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆเลยเสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากๆนะคะพี่ตัวนี้กางเกงเอวก่อนยืด32ยืดสุด40นะคะพี่ความยาวกางเกง39นิ้วสะโพกนะคะพี่50 52ใส่สบายเลยแล้วก็กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะบอกเลยตัวนี้ลูกค้าคือคุ้มมากๆตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องให้ทั้งเซ็ตแบบนี้นะ ให้พี่แค่279พอจากปกติเราส่ง3ถ้วนนะ หน้าช่องเรา299วันนี้ขอให้โปรสำหรับลูกค้าที่กดติดตามช่อง279เท่านั้นกับงานตัวนี้นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหมวดตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีชานะตัวนี้สีอ่อนกว่าขอเรียกสีชานะคะพี่และสีต่อไปนะสีเข้มกว่านะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ดูดีๆนะสีเข้มตัวนี้จะเป็นสีส้มอิฐถ้าสีอ่อนกว่าตัวนี้จะเป็นสีชานะคะพี่สีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ29นิ้วค่ะพี่กางเกงเอวก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วสะโพกกางเกง50 52ใส่สบายแล้วก็เกงก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ เซตนี้จะเป็นเซตสีกรมนะให้โปรสำหรับลูกค้าที่กดติดตามช่อง279เท่านั้นค่ะพี่เซตนี้เป็นเซตน้ำตาลทองนะคะพี่เซตน้ำตาลทองนะ เซตนี้นะคะพี่เป็นเซตเขียวขี้ม้าค่ะพี่สวยมากๆเลย279เท่านั้น และเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเข้าเซตเลยค่ะพี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆให้โปรพี่แค่279เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเซต2ชิ้นนะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยค่ะให้โปรพี่แค่279เท่านั้นถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะ เซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสี เขียวขี้ม้านะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะกระดุมมุกนะคะพี่สวยมากๆแกะได้จริงทุกเม็ดเลยกางเกงเอวก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วนะคะพี่ ตัวนี้นะคะเขียวขี้ม้านะ เซตนี้เป็นเซตสีน้ำตาลทองนะคะพี่บอกเลยแค่เสื้อก็คุ้มแล้ว เซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีกรมค่ะ เซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้นะสีส้มอิฐและเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชานะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าเซตเนี้ยพี่คุ้มมากๆต้องมีเก็บเลยให้พี่แค่279เท่านั้นค่ะผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะคะเอาไปแค่279เท่านั้นจ้า